เปิดคลิปมาสามรอบแล้วก็ยังเหนื่อย โอเค สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็แฟนเกม Zone โฟร์ Mobile กันด้วยนะจ๊ะนี่แหมร่าเริงมาเชียว วันนี้นะฮะ จะมาบอกว่าเกมนี้นะ เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดจาก Play Store นะฮะ ซึ่งมาได้เกือบจะสัปดาห์ของจากวันที่อัดนะฮะ <laughs> ก็เลยจะมาแนะนำเกมนี้พร้อมกับระบบต่างๆ ก็เลยเล่นมันให้ดูกันไปเลยนะฮะ ตัวแรกก็คือ Gunner มาพ่อหนุ่ม Gunner นะฮะ น่าจะเป็นสายอาวุธ อาวุธ ระยะไกลนะฮะ แล้วก็พ่อหนุ่มคนที่สองนะฮะ คือ fighter นั่นเองนะฮะ เป็นน่าจะเป็นพ่อหนุ่มต่อสู้ระยะประชิดนะฮะ โอ้โห มือแหลกมาเลย ต่อไปเราเหลืออีกสองสายนะฮะ ก็คือสองสาวเลยนะฮะ ก็คือ เออมันคืออะไรไม่รู้นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะหมายถึง dancing <laughs> นักเต้นนะฮะ ใช้ข้อเท้าเป็นอาวุธนะฮะ ข้อเท้าตรงข้อเท้าจะมีดาบปักไว้อยู่ด้วยไหม สุดยอดจริงโหดจริงๆ ต่อไปคือด็อกเตอร์นั่นเองนะ จะเป็นสาย support นั่นเองนะฮะ คิดว่าประมาณนั้น แต่ว่าเราก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะเลือกเล่นนั่นคือ ไม่มีเลย <laughs> ขอเป็นด็อกเตอร์แล้วกันนะ ใส่ชื่อได้นิดหน่อย ก็เป็น โอเค ชื่อที่ผมจะตั้งก็คือ แวนโกนั่นเอง <laughs> ไม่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 แวนโกนะแวนโก ไม่ดิ จริงๆ ขอเป็นแวนโกนะแวนโกแวนโกนะประมาณนี้นะ โอเค เขียนผิดขออภัยกันด้วยนะฮะ มาเจอกับน้องแวนโกเลเวลหนึ่งนะ ผู้รักษากฎนั่นเอง ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ไปรอดูกันได้เลยนะฮะ อันนี้เมื่อกี้เสียงอาจจะเบาไป นี่เป็นการเล่นที่สดๆนะฮะ ไม่มีการสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็คือผมขี้เกียจตัดนั่นเองนะ โอเค คุณกลับ คุณกลับมาแล้วล่ะที่รัก ถ้าคุณต้องการจะคุยกับฉัน ก็แตะที่ฉันนะ แตะเลย ยินดีด้วย ที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กรชายชุดดำนะ ไม่ใช่ น่าเป็นอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะ องค์กรขององค์กรของเราเนี่ยได้ได้ส่งทรัพยากรและอาหารไปยังเกาะแพนโดร่านอกจากนี้ยังได้รับการสถาปนาขึ้นเพื่อปกป้องเกาะแพนโดร่าจาก บี วาย เอ็กซ์ อีกด้วยนะนั่นเป็นชื่อองค์กร แต่สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้กำลังแย่ลงเรื่อยๆแล้วนะ หลังจากนี้ก็ไปคุยกับบลูม แล้วเราก็ตัดสินใจว่าจะหาคน ไม่ใช่ที่พละกำลังอย่างเดียวแต่ต้องเก่งในทุกๆด้าน จึงได้ค้นหาข้อมูลผู้ที่มีพลังพิเศษ แล้วเราก็ได้พบกับคุณ คุณเวนโก ไม่ใช่เวนโกนะฮะ แวนกู แวนกู ได้ อี เอ็กซ์ พี มาห้าสิบกับเป็นเหมือนไม้กระบองอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ เออฉันพูดจบแล้วนะไปหาบูมที่รอคุณอยู่ เขากำลังตื่นเต้นที่จะได้เจอคุณเลยแล้วนะ แทบแล้วก่อนจะไปสวมอาวุธไปด้วยนะ เดี๋ยว บูมมันจะตีนายนะ <laughs> เหมือนเขาพูดแบบนี้นะฮะเมื่อกี้ โอเค สวมใส่อาวุธ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลย พลังเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าสวมใส่เสร็จแล้วก็ไปกันเลยแล้วพี่น้อง เดินเองด้วย เป็นไงล่ะ บูมก็อยู่ห้องข้างๆเนี่ยทำไมไม่เดินมาหาเราล่ะบูม เอ้า คุณมาแล้วเหรอ เวนโก ยินดีด้วยนะที่ได้เข้าองค์กรนะ ยังไงก็ฝากตัวด้วยแล้วกันนะ ยินดีต้อนรับเสมอ ได้ปีแปดสิบจ้า ตอนนี้นายก็เป็นสมาชิกขององค์กรเต็มตัวแล้ว งั้นฉันก็ต้องให้เครื่องสื่อสารนิดนึงนะ เอาไปเอาไป มันเป็นเครื่องสื่อสารธรรมชาติก็จริง ไอ้ธรรมชาติ หมายถึงมันเป็นเครื่องสื่อสารธรรมดาก็จริง แต่มันก็เอาไว้ เคลื่อนย้ายไปที่อื่นได้ด้วยแล้วนะ มีแค่กำหนดพิกัดเอาไว้ เท่านั้นเพื่อความปลอดภัยยกเว้นห้องทำงานที่องค์กร ที่ไม่ได้ ตั้งค่าพิกัดแต่ดินแดนก็คือ เอช เค ศูนย์หก ทั้งหมดก็ตั้งค่าเอาไว้แล้วแล้วนะ หมู่บ้าน อะไรเนี่ย บาวนี่ เบนนี่ อ่ะ น่าจะเบนนี่มั้ง ของเกาะเพนโดราก็ด้วยนะ ว้าไปได้เลย ขณะที่ดำเนินการ ภารกิจก็สามารถส่งของ ผ่านเจ้าเครื่องนี้ได้เลยนะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องเอาของไปส่งด้วยตัวเองก็ได้ อ๋อ ประมาณนี้ อ่ะ นี่คือ อ่ะ โอ้โห ภาคสแมนเลยเมื่อกี้ นี่คือเครื่องสื่อสาร ที่เอาไว้สื่อสารกับเราไม่ใช่แค่ ฉันหรือ ลอดดี้ฮาร์ด ยังสามารถสื่อสารกับสมาชิกคนอื่น ในองค์กรและก็ผู้แจ้งข่าว กาน่ากาอะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออกว่าจะอะไร เอ๊ะกาน่า อ่านยังไงนะเมื่อกี้อ่านไม่ออก เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อเป็นครั้งแรกเลย เขาเป็นใครงั้นหรอคะ เนี่ยเสียงผมนี่กระแดะจริงๆเชียว <laughs> คุณไม่จำเป็นต้องรู้ข้อมูลในตอนนี้หรอก เดี๋ยวฉันจะบอกภายหลังจากทำงานภารกิจเสร็จสิ้นนะ ถ้าทาง โรดดี้ฮาร์จะแนะนำอะไรคุณนิดนึงนะ ตอนนี้ฉันจะให้ภารกิจที่อันตรายกับคุณ คุณแน่ใจนะว่าจะทำมันได้นะ แน่นอน ฉันทำได้แน่นอน ฉันมั่นใจ ไม่นานก่อนหน้านี้แผ่นดินไหว ที่ห้องปฏิบัติ แวนไอซ์ แวนไอ เราแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นที่นั่นเพราะเรดาร์จับคลื่นได้ แต่ตอนนี้น่ะคลื่นได้หายไปแล้วลองไปหาที่ชายหาดดูนะไม่ใช่ <laughs> มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นหรือเปล่าคะ ฉันไม่รู้รายละเอียดนักหรอกนะ ฉันรู้ว่ามีนักวิจัยชื่อวันไอซ์อยู่ และก็ไม่รู้ว่านายกำ กำลังวิจัย น่าจะหมายถึง และก็ไม่รู้ว่านายคนนั้นกำลัง อ๋อนายนั่น อ๋อ ผมเข้าใจผิดอะไรเนี่ย มันคุยกับตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่านายนั่นกำลังวิจัยอะไรอยู่ เฉพาะ เฉพาะ เฉพาะงั้นถึงส่งคุณไปที่ห้องปฏิบัติการแวนไอซ์เพื่อหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น และแวนไอซ์เป็นอัจฉริยะยังไงก็พาเขากลับมาด้วยแล้วกันนะ <laughs> ห้องปฏิบัติการแวนไอซ์น่ะไม่ได้ตั้งพิกัดเอาไว้คุณต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะ ข้างหลังห้องทำงานมีลานจอดฮออยู่ ไปที่นั่นได้เลย อะไรเนี่ย Heljoe Heljoe น่าเป็น Heljoe จะรอคุณอยู่ที่นั่น นะ กดปุ่ม quest เดินไปเองเลย ไปยังลานเฮลิคอปเตอร์ เช็คตรวจตรวจเช็คเครื่องสื่อสารได้ยินฉันหรือเปล่าฮัลโหล ได้ยินไหมได้ยินไหมนายเห็นฉันหรือเปล่า <laughs> อืม ฉันได้ยินแล้ว เห็นชัดแจ๋วเลย คุณได้รับ เอช พี ขวดเล็ก น่าจะประมาณนี้ หนึ่งร้อยขวด ก่อนที่คุณจะไป ก่อนที่คุณจะไป ฉันขออธิบายอะไรนิดหน่อยนะ อ่า อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> ทำให้การต่อสู้ของเธอราบรื่น ถ้าลงทะเบียนไอเทมที่ใช้ใน ไอวัตถุลึกลับนี้ได้ จะทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ลงทะเบียน เอฟ ซี Price S ขวดเล็ก ดูสิ อะไรวะ ส่งฮอนคูไปเออไม่ใช่ ผิดเรื่องผิดเรื่อง ส่ง เอช พี ขวดเล็ก ไปให้ทางเครื่องมือสื่อสารแล้ว ลองลงทะเบียน เอช พี ขวดเล็ก ใน กระเป๋าดูนะ ประมาณนี้ ก็ลงทะเบียน ฮึบอ๋อ ประมาณนี้ auto ได้เลย ขอบคุณครับ ได้ เอ็ก พี ขวดเล็กเพิ่มอีกหนึ่งร้อยขวด แล้วก็ เอ็ก พี หนึ่งร้อยสามสิบ งั้นก็ไปได้เลยงั้นก็ไปได้เลย Heljoe กำลังรอนายอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์ เอ้ Heljoe สวัสดี Heljoe บุคคลลึกลับ ไป ไปได้ ไป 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 ไปได้เลย มาเร็วสิ ไป <laughs> อะไรวะ ขณะนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังลงจอดใครที่อยู่ใต้ฮอศูนย์การบินโปรด ระวังตัวให้ดี อ่ะลงจอดแล้วนี่หว่า ฉันจะรอตรงนี้ ยังไงก็ขอให้รอดกลับมานะ อืม ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว คุณต้องคอยระวังในสถานการณ์แบบนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อันดับแรกต้องหาห้องปฏิบัติการก่อนนะ โอเค โอเคค่ะ เดินไปไหนอ๋อลืมไปมันไม่ใช่ปุ่ม มันใช้ปุ่มลากได้นี่หว่าเออนี่อ้าวเข้า cutscene เย้ยเฮลิคอปเตอร์โดนยิงใคร แฮนโกแฮนโจไปไหน แฮนโจยังอยู่ในนั้นอ่ะเกิดเกิดอะไรขึ้น ตั้งตั้งสติหน่อย มองไปที่ตูด้านหน้า ยิงมัน แต่ว่าแฮนโจเขาอยากตายหรือไง ถ้าไม่อยากตายก็รีบจัดการไอ้พวกบ้านั้นได้แล้ว แต่เป้าหมายแต่ที่เป้าหมายสองครั้ง หรือกดปุ่ม เอ ที เค หลังจากเลือกเป้าหมาย เรา เอ ที เค มันเลย auto ได้ด้วยตีตีทุบได้ไม้กระบอกตีไปตีไปตีไปอีกนี่แกบังอาจมาทำไรแฮนโจฉันแฮนโจแฮนโจยังอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ทำไมไม่ช่วยแฮนโจก่อนทำไมพวกแกถึงมายิงกันแบบนี้ แกแกฆ่าแฮนโจตายไปซะไอ้พวกชั่ว ไม่น่าจะมีเพิ่มแล้วนะ คิดว่าไม่มีแล้ว แต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกัน ความจริงที่ว่าเราไม่สามารถช่วยแฮนโจได้อ๋อฉันเข้าใจคุณนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นความผิดของคุณ ที่เราไม่สามารถช่วยใครเอาไว้ได้ เราไม่มีทางเลือกแต่เราก็ต้องไม่ให้การเสียสละของแฮนโจไร้ประโยชน์ ใครกันที่ส่ง ไอ้พวกนักฆ่าพวกนี้มาที่นี่ ห้องปฏิห้อง ห้องปฏิบัติการวันไอซ์จริงๆแล้วทำอะไรกันแน่นะ คุณได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี หลังจากที่แฮนโจตายอ้าวแวนซิงแวนซิงเมื่อกี้ยังแวนไอซ์อยู่เลยแวนไอซ์ต้องรู้ความจริงแน่ๆ ต้องรีบไปหาห้องปฏิบัติการโดยด่วน ผมรีบไปกันเถอะ ถ้าเราตามเส้นทางนี้น่าจะหาเจอได้ไม่ยาก เดี๋ยวกลับมานะศพของแฮนโจ บอก <laughs> บอกคนที่ตายไปแล้วด้วยนะ เดินต่อไป อย่าถอยเดินดูดูดูนางสอยเดินไปทางไหนอ๋อลงล่าง ผมก็เดินไปติดภูเขาจริงๆสามารถอ่ะเมื่อกี้ได้อะไรมา แปลงร่างจะทำให้แทรกซึมเข้าไป เข้าไปกับฝั่งศัตรู ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นและทำให้แข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้แต่ว่าต้องผ่าน ตัวกลางถึงจะใช้ได้นะ ส่งฮอนคูไปไม่ใช่ ส่งอะไรเนี่ย น่าเป็นการ์ด นะเป็นการ์ดปลอมตัวมั้ง ส่งการ์ดไปให้ในทางเครื่องสื่อสารแล้วลองใช้การ์ดดูแล้วกันนะอ๋อเมื่อกี้ที่ส่งมาน่าเป็นไอตัวนี้นะฮะ กรุณาใช้การ์ดเรียบร้อย ได้การ์ดแล้วครับ คราวนี้ฉันส่งฮอนคูไปให้แล้วถ้าใช้ฮอนคูอย่าง เขาไม่ได้จ่ายนะนี่ก็โฆษณาจังเลย จะสามารถใช้ในการแปลงร่างที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้นะลองใช้ดูสิ นี่คือร่างที่สามารถแปลงได้ ร่างล่าสุดมีทั้งหมดหนึ่งร่าง เอ้ยชุดว่า ได้มาอีกห้าร่างอะไรวะนะ สามารถใช้ auto ได้เมื่อลงทะเบียน auto โอเค auto เรียบร้อย อีกสองร้อยสามสิบ เอช พี เอาละเราเดินหน้าต่อได้นะ กดที่ quest ดีกว่าให้มันเดินไปเอง ได้กระป๋อง เอช พี ศูนย์มา คืออะไร เรานี่อะไรอีก ทำไมพวกซอมบี้ถึงมาอยู่ที่นี่อย่าบอกนะว่า น้อย ก่อนอื่นฉันเห็นคุณเดินช้าตั้งแต่เมื่อกี้แล้วฉันจะส่งฮอนคู ดิงส์ไปให้ ไม่ใช่มันเป็นแอนเจจี้แอนเดจี้อะไรวะ เออผมอะอ่านเข้าใจแต่พวกคุณจะเข้าใจหรือเปล่า E N Energy Drink เออ ไปให้ในการเครื่องเครื่องมือ ช่วยเหนื่อยในการพากย์จริงๆเชียว ถ้าคุณใช้มันได้คุณจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น มีซอมบี้อยู่ข้างๆอย่าให้มันเข้าถึงตัวคุณได้เอาไปลงทะเบียนแล้วก็ออโต้เอาไว้ ใช้ได้แล้ว มารีบจัดการให้มันเสร็จเสร็จไปเถอะ ออโต้ แล้วก็ไล่ฆ่าพวกซอมบี้แกบางงานมาขวางทางสาวน้อยอย่างฉันเหรอตีไปเลยอย่ามาขวางทางนะเฟย นี่เอาทำไม นี่ตีไปตีไปคิดว่าเจ๋งเหรอฮะไอพวกซอมบี้ undead แล้วไงนี่ใช้ไม้กระบองฟาดนี่หักหัวเรียวด้วยตีไปฟาดหนึ่งโอ้โหซอมบี้ถือขวานมาตัดต้นไม้ได้ไงเจ้าพวกซอมบี้ หวังว่าจะไม่มีอะไรให้ฉันพากแบบนี้อีกนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เวลแปดแล้วโอเค มันจะเห็นห้องปฏิบัติการอยู่ข้างหน้าแล้วรีบไปกันเถอะ ห้องมันอยู่แค่นี้ <laughs> จริงๆห้องมันอยู่ไม่ไกลนะฮะ แต่กว่าจะไปถึงเนี่ยโอ้โหใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีแล้ว เย้ยนี่มันซอมบี้กลายพันธุ์เย้ยอย่างน่ากลัวเอานึกว่าจะมาโจมตีเรา เฮ้ยฉันฉัน ฉันไม่เคยเห็นซอมบี้กินซอมบี้แบบนี้มาก่อนเลยหวังว่าจะไม่มีการกลายพันธุ์อีกนะ ประตูห้องปฏิบัติการก็ดูเหมือนจะล็อกอยู่ช่วยไม่ได้ลองตามหาเอ้ยลองตามพวกซอมบี้ไปที่ท่อระบายน้ำก่อนละกัน ท่อระบายน้ำ แหมไม่บอกนึกว่าพะแนงหมู กินซากศพ กินซากศพเน่านี่ เหม็นจังเลย อย่าบอกนะว่ามีซอมบี้ แบบอื่นอยู่อีกนะ เหมือนเหมือนว่าจะมีนะ เพื่อที่จะเข้าไปในห้องปฏิบัติการดูเหมือนว่ายังไงก็เราก็ต้องฝ่า พวกซอมบี้พวกนี้เอาไว้นะทำไม อะไรวะงง อันดับแรกก็ต้องใช้ ไอ้ อะไรวะจริงๆก็งงกับศัพท์ อันดับแรกคงต้องใช้คงต้องไปถึงทางเข้าให้ได้ก่อนเพื่อร่อนเวลาใช้ เอ่ออะไรดิ้งนี่แหละ <laughs> แล้วจะเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าเดิม คอลัมน์ด้านซ้าย กดกระเป๋า เมื่อแตะที่ไอเทมจะลงทะเบียนใช้งานออโต้เลย ในเมื่อตัวเบาขึ้นทีนี้ก็ ฆ่าพวกซอมบี้มันให้หมด <laughs> ไปตายซะไอ้พวกซอมบี้ <laughs> ตายไปซะขวานเขย่าโลก เหนื่อยเหนื่อยจริง กำจัดแล้วกำจัดอีกก็ไม่หมดสักทีไม่ได้การแล้วส่งฮอนคูไป นี่คือวิธีทำให้การเปลี่ยนร่างแข็งแกร่งขึ้น เพื่อใช้โหมด ที่จะดีขึ้นได้ นะ แลนเทลชิป เพิ่มพลังไปดูเอาไปดูกันเลย แปลงร่างเป็นซีโร่ ต้องจำไว้ว่าแปลงร่างจะช่วยคุณได้ในอนาคตเอา Energy Drink สีเขียวไปดื่ม ไปไปข้างหน้ากันได้แล้ว ออโต้สิเออไอ้เร็วขึ้นโหดขึ้นเก่งเหรอเก่งเหรอนี่ใช้ฮีโร่โหมดฮีโร่สู้ได้เหรอล่ะแวนโกแวนโกเนี่ยรู้จักแวนโกบ้าง หลายคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะ อาจจะสงสัยว่า เวนโงคืออะไรนะฮะ เหมือนเป็นภาษาใต้นะฮะ ที่ภาษาใต้นะฮะคือแว่นนะฮะ ส่วน จี เอ นะก็เป็นสรรพยานาม เอ้ยสรรพยานาม ศัพท์ที่ใช้เรียกแทนตัวเองนะกอไก่สระอูนั่นเองนะ ซึ่งเป็นคำหยาบผมพยายามไม่ใช้คำหยาบนะ ฉันเห็นแสงสว่าง ทางนี้น่าจะเป็นทางเข้าไปห้องปฏิบัติการ อ๋อแน่ใจเหรอ งั้นก็รีบออกไปได้แล้ว เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ซอมบี้มันจะมาอีกนะ ไปก็ได้แล้ว ไปกันได้แล้วไอ้เด็กผี <laughs> เย้ยอะไรวะเนี่ย นี่คือสาเหตุของแผ่นดินไหวหรือเปล่า ฉันไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ช่องนั้นคืออะไรวะ พวกสิ่งมีชีวิตพวกนั้นมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ฉันยอมรับไม่ได้ เอ้ย ฉันยอมรับไม่ไหวแล้ว ซับซ้อนเหลือเกิน จัดการ แม่บอกไม่รู้จักเรียกชื่อมันถูกได้ไงเนี่ยฮะ ลง กด auto แล้วก็ลุยไปเลย อ่าตอนนี้เวลสิบเอ็ดแล้วนะฮะ ไหนดูที่มีอะไรสำรวจมั่ง มีจดหมายด้วยนะ ซึ่งปลดล็อกไม่ได้ ต้อง รอ level up ก่อน อันนี้ก็คนปกติไม่ใช่เหรอ คุณได้รับหนังสือเวทหนึ่งเอ เอ้ยนั่นไงวันไออ้าวมีคน มีสิ่งชีวิตตัวใหญ่โผล่ขึ้นมา ถ้าสู้ด้วยพลังของเธอคงสู้ไม่ไหวแน่ๆนะคราวนี้ฉันจะส่ง skill book ไปให้ จะใช้แล้วพลังของนายนะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน เปิดใช้ skill book ลงทะเบียน skill ใน กระเป๋าเรียบร้อย นะไหน skill โอเค กด auto เพื่อใช้ skill ตอนนี้สู้ได้ไม่มีปัญหาแล้ว ถ้าเป็นคุณยังไงก็ชนะแน่นอน กด auto แล้วก็ฟาดมันไปเลย Hitman เหรอฮะ Hitman นะเก่งเหรอฮะเก่งเหรอสองสามทีก็ตายไปแล้ว ฮะ คุณคุณ คุณเป็นใคร นายชื่อแวนไอใช่ไหม ใช่ใช่ฉันฉันคือแวนไอ คุณคุณรู้จักฉันด้วยเหรอ ช่วยฉันช่วยฉันออกไปจากที่นี่ทีฉันกลัว วันไอเป็นผู้เดียวที่ รอดจาก บริเวณอันตรายที่ไม่สามารถระบุได้ และฉันคิดว่า มันต้องไม่ดีต่อร่างกายแน่ๆ ลองเช็คดู ถ้าไม่เป็นอะไรให้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่ห้องปฏิบัติการนะ เรามาหาเรา When I คนคนคนรู้จักฉันด้วย ไม่ ไม่สิ ไม่ ไม่ มันไม่สำคัญกว่า มันไม่สำคัญอีกแล้ว คุณจะรู้จักฉันหรือไม่ ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที ฉันกลัว กลัวมาก กลัวเหลือเกิน รู้สึกโอเคใช่ไหม ฉัน ฉันไม่เป็นอะไร เพราะงั้นเราไปกันนะ กรุณาใจเย็นก่อนนะคะ ฉันมีเรื่องจะถามนิดนึงนะ ถาม ถาม ถามอะไร ถามมาได้เลย ช่องเมื่อกี้คืออะไรเหรอ ฉัน ฉันไม่รู้ พยากรณ์อากาศก็ไม่เห็นบอกเลยว่าจะมีแผ่นดินไหว แล้วอยู่ๆก็เกิดพวกนั้นก็โผล่ออกมา แล้วเหมือนกับเมื่อสักครู่ฉัน ฉันก็เพิ่งเห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตพวกนั้นเป็นครั้งแรก ฉันขอบคุณที่คุณมาทำลายช่องประตูพวกนั้น แต่ว่าส่วนพวกนี้ พวกที่ออกมาก่อนหน้านี้ ฉัน ฉันได้ออกมาจากดินแดนนี้ไปหมดแล้ว งั้นคำถามต่อไป ทำไมถึงมีซอมบี้ที่นี่อยู่เต็มไปหมดเลย อ่ะ อันนั้น คำถามนี้มันตอบยากนักหรอวันไอ ก็ ก็นิดนึงนะคุณลุง งั้นหลังจากกลับไปแล้วฉันจะถามคำถามนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เอานี่วันไอแล้วพวกหุ่นยนต์พวกนี้มันคืออะไร ดูเหมือนจะเป็นพวกนักฆ่าที่เป็น robot เลยนะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ทำไม เอ๊ะ ทำไมมีหุ่นยนต์อยู่ที่นี่ พวกนั้นคือ Killer in the King King Robot อันนี้อ่านมั่วนะครับ คนที่รู้ความจริงว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนอกจากฉันแล้วแสดงว่ายังมีคนอื่นอีก ต้องเป็นที่พิกัดที่นี่แน่ๆ โอเคแล้วใช่ไหม ถ้าจะออกไปก็ไปไปทางหนีไฟนะเรารีบไปกันเถอะ ถ้าจะถามอย่างอื่นไว้กลับไปก็ค่อยถามก็ได้นะ ตามที่วันไอบอก รีบไปทางที่หนีไฟก็เถอะ แล้วประตูหนีไฟก็อยู่ตรงเนี้ยเออโธ่เว้ย เป็นเพราะแผ่นดินไหวทำให้สัญญาณคลื่นวิทยุทั้งหมดถูกกัด และดูเหมือนว่าคือสารจะไม่ได้กัดไอ้มีตอดออดที่อื่นไหม อันนี้สัญญาณไม่ดีนะ ประตูหลัง ประตูหลังมีลานจอดฮออยู่ งั้นฉันจะส่งคอปเตอร์ไปทางประตูให้รีบไปที่ประตูหลังได้เลย <laughs> เนียนไหมเนียนไหม โอ้โหโอ้ยซอมบี้โอ้โหอยู่กันเป็นฝูงเลยเรียบหนีเราโอ้ยตัวอะไรมีก้ามปูด้วยเย้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย นึกอ่านึกว่าก้ามปูมันอาวุธมันนี่ว่ะเอ้า ฉันยังไม่หายเหนื่อยเลยเข้ามาสิไอออนไอฉลามคิดว่าแน่นักเหรอมาเจอกับแวนกุ้งอ่ะแวนกุ้งอะไรวะ เธอโอเคใช่ไหมแวนกุ้ง ฉันโอเคไม่ต้องห่วง อ้าวอ้าวจบจบแล้วเหรอ ระหว่างที่เธอกำลังสู้อยู่เฮลิคอปเตอร์บินไปแล้วนะถ้าทางจะใกล้ถึงแล้วล่ะเพราะงั้นรีบไปที่ลานจอลานจอ ลานจอดฮอได้เลยนะ แว่นกรู เรียกน้องแว่นดีกว่าเออเรียกน้องแว่น มาแล้วเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน ไหนแฮร์รี่ ฉันหวังว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ฉันเหนื่อยแล้วอย่าบอกนะคนที่มารับจะเป็น <laughs> อะไรนะ ฮา ฮาร์โจชื่ออะไรนะคนขับคนก่อนลืมชื่อแล้ว ซอมบี้ที่อยู่ตรงโน้นน่ะเหมือนกำลังจะวิ่งมาเลยนะอดทนไว้เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะมาถึงแล้ว เข้าใจไหม ต้องไม่ตายนะกลับมาให้ได้ละน้องแว่น รับทราบค่ะฉันไม่ตายเพราะงั้นเลิกบอลได้แล้วฉันแข็งแกร่งขนาดนี้คุณก็รู้นี่ กด auto ฟาดโอ้โหใช้ ย้อยซอมบี้มันมาทุก ซอมบี้มันมาทุกทางเลยล่ะค่ะช่วยหนูด้วยซอมบี้มันลุมหนูแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยหนูโดนฟาดมานานหนูใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกประมาณร้อยกว่าเท่านั้นเฮ้ยใครน่ะมีคนมาช่วย ฉันว่ามันจบแล้วนะ อย่างนี้ต้องขอบคุณลัตตี้ฮาร์ทซะแล้ว อุตส่าห์ส่งสมาชิกองค์กรมาให้นะ อันดับแรก ต้องขอบคุณก่อนไม่ใช่หรือ อุ้ยมากันเยอะเลย ขอบ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยพวกเราตอนนี้เรากลับกันได้แล้วเราไม่มีชื่อยายนี่มันอะไรเนี่ย